ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ ธรรมบททางแห่งความดีของท่านอาจารย์วศินทร์อินทสระ พาลวรรควรรณนา เรื่องที่สี่ คนโง่สำคัญตนว่าฉลาด พระพุทธภาษิต โย พาโล มัญญตี พาลยัง ปันทิโต วาปิ เตนะโส พาโลจะปันทิตะมานี สะเว พาโลติ วุจจติ คำแปล ผู้ใดโง่ รู้ตนว่าเป็นคนโง่ ผู้นั้นยังเป็นคนฉลาดได้บ้าง เพราะความรู้นั้น ส่วนผู้ใดโง่แต่สำคัญตนว่าฉลาด ผู้นั้นเราเรียกว่าเป็นคนโง่มาก อธิบายความ คนที่โง่ยังไม่ฉลาด รู้สึกตนตามเป็นจริงว่าตนยังโง่อยู่ เมื่อพยายามเพื่อถ่ายถอนความโง่ของตน ย่อมทำได้โดยการคบหาสมาคมกับบัณฑิตหรือคนฉลาด ยอมให้เขาแนะนำพร่ำสอน กาลเวลาล่วงไปล่วงไปย่อมกลายเป็นคนฉลาดได้ หากเคยเป็นพาลก็กลับเป็นบัณฑิตได้ ส่วนคนที่จะต้องดักดานนั้น คือคนที่ยังเป็นคนโง่อยู่ แต่สำคัญตนว่าเป็นคนฉลาด มีทิฏฐิมานะจัด ไม่ยอมรับว่าตนยังโง่อยู่ ไม่ยอมรับความจริง แม้ตนเป็นพาลก็เข้าใจว่าตนเป็นบัณฑิต ประพฤติตนอย่างพาลก็เข้าใจว่าประพฤติอย่างบัณฑิต คอยหาเหตุผลพาลๆเข้าข้างตน คนอย่างนี้ไม่มีวันเป็นบัณฑิตหรือฉลาดขึ้นได้ คนฉลาดต้องยอมโง่กับคนเพียงคนหนึ่งหรือสองคน เพื่อจะได้ฉลาดกว่าคนเป็นแสนเป็นล้าน คนที่ไม่ยอมโง่กับใครก็จะไม่ฉลาดกว่าใคร คนไม่ยอมรับความจริงเป็นคนที่น่ากลัว พระศาสดาตรัสพระพุทธภาษิตนี้ที่เชตวนาราม เมืองสาวัตถี ทรงปรารภโจรสองคน มีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องประกอบ โจรสองคน ในเมืองสาวัตถี โจรสองคนไปวัดเชตวัน พร้อมกับมหาชนผู้ไปฟังธรรม โจรคนหนึ่งตั้งใจฟังธรรม แต่อีกคนหนึ่งใจจดจ่ออยู่กับของอันที่จะพอลักได้ คนที่ตั้งใจฟังธรรมได้บรรลุโสดาปัตติผล ส่วนอีกคนหนึ่งได้ทรัพย์ห้ามาสก จากชายผ้าของอุบาสกคนหนึ่ง ทรัพย์นั้นพอค่าอาหารได้วันหนึ่ง เมื่อกลับมาถึงบ้านโจรผู้ลักของกับภรรยาต้องการเยาะเย้ยเพื่อนผู้เป็นโสดาบันจึงกล่าวว่า ท่านไปฟังธรรมทั้งทีไม่ได้แม้ค่าอาหารพอเลี้ยงตนสักมื้อหนึ่ง จะมีประโยชน์อะไร สหายผู้เป็นโสดาบันคิดว่า เพื่อนเราคนนี้เป็นคนโง่แท้ๆ แต่สำคัญตนว่าเป็นคนฉลาด แต่ไม่ได้พูดอะไร เมื่อไปวัดเชตวันพร้อมด้วยหมู่ญาติจึงกราบทูลเรื่องนี้ให้พระศาสดาทรงทราบ พระทศพลแสดงธรรมแก่เขาว่า ผู้ใดโง่รู้ตนว่าเป็นคนโง่ เป็นอาทิ มีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น กลับมาติดตามรับฟังธรรมบททางแห่งความดี ของท่านอาจารย์วศินทร์อินทสระ จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง และสวัสดีค่ะ